เราจบไปแล้วนะคะในเรื่องของการวัดค่ากลางและการกระจาย confidence interval สุดท้ายนี้ที่เราจะวิเคราะห์ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการวัดสถานะทางสุขภาพนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ตัวเลข อยู่ 4 ตัวค่ะ อันที่ 1 คือจำนวนนับ อันที่ 2 คือสัดส่วน อันที่ 3 คืออัตราส่วนนะคะ อันที่ 4 คืออัตราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวค่ะ จำนวนนับอันนี้เป็นอะไรที่ง่ายและทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือนับธรรมดาเลยค่ะ เช่น นับจำนวนผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงในจังหวัดกอไก่ว่ามีเท่าไหร่นะคะ เช่นมี 5,560 รายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจำนวนนับเนี่ยก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้คำนึงถึงด้านอื่นๆ เช่นจำนวนประชากรทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะ มีผู้ป่วยกี่คนจากประชากรกี่คน อันนี้จำนวนนับจะบอกไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็จะต้องมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่มาช่วย เช่น สัดส่วนนะคะ สัดส่วนอันนี้ก็ง่ายๆค่ะ เราลองคิดถึงพิซซ่านะคะ หรือเค้กก็ได้ สำหรับสัดส่วนเนี่ย ตัวตั้งจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของตัวหาร เช่นรูปกลมๆนี้ลองจินตนาการว่าเป็นพิซซ่านะคะ สัดส่วนก็จะคือพิซซ่า 1 ชิ้นที่ถูกแบ่งออกไปหารด้วยจำนวนพิซซ่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นค่าร้อยละเราก็จะถือว่าเป็นค่าสัดส่วนเหมือนกัน เช่น เราบอกว่าสัดส่วนผู้ป่วยความดันโลหิตสูงจากผู้ป่วยที่มารับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งหมดคิดเป็น 20% แปลว่าในกลุ่มคนที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลทั้งหมด 100 คนในเดือนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูง 20 คนค่ะ ค่าที่ 3 นะคะก็จะเป็นค่าอัตราส่วนหรือว่า ratio ค่ะ อัตราส่วนเนี่ยก็จะเป็นค่าที่ตัวตั้งและตัวหารเนี่ยจะมาจากคนละกลุ่มกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นเพศชายต่อเพศหญิงเท่ากับ2ต่อ1 ซึ่งเราจะใช้ค่าอัตราส่วนเนี่ยเมื่อเราต้องการที่จะเปรียบเทียบความเป็นเท่านะคะ เช่นชายเป็นกี่เท่าของเพศหญิง ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเป็นกี่เท่าของผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้ค่าอัตราส่วนค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นค่าเรทนะคะ หรือค่าอัตรา ซึ่งอาจจะเป็นสัดส่วนหรืออัตราส่วนที่ตัวหารเนี่ยมีเวลาเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นอัตราเนี่ยก็จะประกอบด้วยจำนวนผู้ป่วยเป็นตัวตั้ง หารด้วยขนาดประชากรทั้งหมดนะคะ หรือสิ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบ และเวลาที่เราทำการศึกษาค่ะ เช่น ถ้าเราต้องการที่จะดูอัตราตายรายปีนะคะในปี 2564 ก็จะเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตในปี 2564 นะคะ หารด้วยประชากรไหมคะ ประชากรในปี 2564 ซึ่งหารด้วย 1 ก็คือเราดูแค่ปีเดียว ดังนั้นเวลาที่เรารายงานผลเนี่ย เราก็จะรายงานผลเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตจุดๆๆรายต่อประชากร 1,000 คนต่อปีค่ะ ก็จะเห็นว่าเรามีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วยในตัวหารนะคะ และในทางระบาดวิทยาก็จะมีคำอยู่ 2-3 คำที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักเพื่อวัดความถี่ของการเกิดโรคค่ะ คำแรกคือคำว่าอุบัติการณ์นะคะ หรือว่า incident incident เนี่ยจะใช้เมื่อเรากำลังพูดถึงผู้ป่วยรายใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้กับโรคที่เป็นเร็วหายเร็วนะคะ เวลาคำนวณนะคะ เราก็จะคำนวณจากจำนวนผู้ป่วยรายใหม่หารด้วยประชากรเสี่ยงณเวลาเริ่มต้นตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีประชากรเริ่มต้น 100 คน โดยที่เขายังไม่ได้ป่วยเลย แล้วเราเฝ้าดูว่าเมื่อเวลาผ่านไปมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นกี่คน เราก็จะเอาผู้ป่วยรายใหม่เป็นตัวตั้งค่ะ แล้วก็ประชากรเสี่ยงณเวลาเริ่มต้นเป็นตัวหาร ซึ่งค่าอุบัติการณ์หรือ incident เนี่ยจะบ่งบอกความเสี่ยงของการเกิดโรคค่ะ อีกค่าหนึ่งคือค่าความชุกนะคะ หรือว่า prevalence สำหรับค่าความชุกหรือ prevalence นะคะ ก็จะเป็นค่าที่บอกเราว่าณเวลาใดเวลาหนึ่งในสถานที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมีผู้ป่วยทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นป่วยมานานแล้วเพิ่งป่วยเลย ถ้าเกิดเขาเป็นคนป่วยอยู่นะตอนนี้เรานับหมด เพราะฉะนั้นความชุกเนี่ยก็มักจะเป็นค่าที่ใช้กับโรคเรื้อรังนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเริ่มป่วยกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว ส่วนใหญ่ที่เราไปเจอเราก็เจอว่าเขาเป็นอยู่แล้วนะคะ วิธีการคำนวณก็คือเป็นจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดณเวลานั้นหารด้วยจำนวนประชากรทั้งหมดในสถานที่นั้นณเวลานั้นเลยค่ะ เช่น ความชุกโรคเบาหวานนะคะ ณ วันที่ 1 เมษายน 2554 ในผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีเท่ากับร้อยละ 20 ก็คือหมายถึงว่าในสถานที่นี้ ถ้าเกิดว่ามีผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี 100 คน จะเจอว่าเป็นโรคเบาหวาน 20 คนค่ะ ซึ่งตัวเลขความชุกนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงภาระโรค แล้วก็เราก็จะใช้ตัวเลขนี้ในการที่จะจัดสรรทรัพยากรค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะสำหรับเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะขอทบทวนนิดนึงว่าเราได้เรียนในเรื่องของการวัดค่ากลางและการกระจายนะคะ เรารู้จัก confidence interval แล้วเราก็รู้จักการวัดความถี่ของการเกิดโรคในรูปแบบต่างๆ ทั้งจำนวนนับ rate ratio proportion รวมถึงเรารู้จักศัพท์ที่เรียกว่า incidence แล้วก็ prevalence ค่ะ